ครับเราก็อยู่กับอีสานฟาร์มนะครับ มื้อนี้ก็ หลังจาก เรา รีดนมแล้วนะครับก็ มาให้ เฟียงนะครับที่เราได้เตรียมไว้นะครับ สำหรับช่วงนี้มันก็แล้งๆแหน่นะครับ นี่ที่เห็น <coughs> โอ้นะครับอยู่ไกลๆ เห็นแต่ยอดหญ้าน้อยๆนะครับกำลัง ปลงนะครับ มันหน้าหนาวนะครับธรรมดาครับ หา หญ้ายากจักหน่อยนะครับ ก็บ่ค่อยได้กินนะครับปริมาณนมก็ ค่อนข้างลดอยู่นะครับ นี่ก็เป็นงัวชุดแรกนะครับ ก็สิบหกตัวนะครับ ที่ปล่อยออกมาแล้วนะครับจากซองรีด ก็มารอนะครับกินเฟียงนะครับ ปกติแล้ว ก็ให้อาหารข้นเสร็จก็ให้หญ้านะครับหญ้าสดแต่มันบ่มีนะครับเราก็ มื้อนี้ก็ให้กิน เฟียงแทนนะครับ เพื่อทดแทน ก็สิบ่สู้หญ้าสดนะครับ แต่เขาต้องจำเป็นต้องกินนะครับเป็น สัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับ ก็ในการให้นะครับก็ อยู่นี่ก็ ให้ตอนเช้านะครับประมาณสี่ถึงห้าก้อนนะครับ ต่อปริมาณงัวนี่ อ่าอยู่ในคอกรีดก็ สามสิบสองนะครับสามสิบสองตัวนะครับ ถือว่าบ่พอนะครับแต่ก็ ในปริมาณที่ประหยัดนะครับ แต่ก็ อาจจะเพียงพออยู่นะครับ ก็เป็นบริเวณ คอกกินเฟียงเขานะครับ ยังบ่ได้เฮ็ดเพิ่มนะครับปกติก็สิแยกกันนะครับระหว่างคอกพักกับคอกกินฟางนะครับ แต่โดย พื้นที่จำกัดนะครับเราก็เลย ต้องประยุกต์เอานะครับ เป็น กินเฟียงพร้อมเลยนะครับ นี่ก็ เวลาโดยประมาณกับบ่ายสามครึ่งนะครับชุดแรก เรียบร้อยนะครับ ก็รอนะครับกินเฟียงต่อนะครับเดี๋ยวเรามาให้เฟียงกันนะครับ อันนี้ เฟียงที่ อัดไว้นะครับ ตอน เฮ็ดนาแล้วนะครับเราก็ สั่งอัดไว้นะครับ บางส่วนก็อัดเอาอยู่นานะครับก็พอได้อยู่นะครับ ก็เริ่มทยอยเข้ามาครับ ก็คละๆกันนะครับ ช่วงอายุนะครับ ก็มีตั้งแต่พร้อมฟาร์มนะครับ แล้วก็ลดหลั่นกันลงมานะครับ คือจั่งนี่ครับ ข้าวก่ำนะครับ นี่ก็เกือบตั้งแต่เปิดฟาร์มนะครับก็ยังอยู่อยู่นะครับ ได้ลูกหลายรุ่นแล้วนะครับ ครับนี่ก็ ก้อนเฟี้ยงนะครับเราพยายาม ดึงออกนะครับ เพื่อที่ว่าให้เขาซิด เดี๋ยวมันออกข้างนอกนะครับให้มันกินได้ หลายนะครับ ต้องพยายาม <coughs> ดึงออกนะครับ ว่าที่อัดมานี่เป็นก้อนแบบนี้นะครับ ให้ว่าแยกจากกันนะครับถ้าดึงออก ครับด้านนอกเขาก็ให้นะครับใน ก็บ่หลายคักนะครับ พอได้กินอยู่ข้างนอกนะครับ แต่หลักๆแล้วก็ ให้ในซองไว้นะครับ ในลัง เราเตรียมไว้นะครับ นี่ก็เพิ่ง ใส่ไปสามก้อนนะครับ เดี๋ยวเหลืออีกก้อนหนึ่งก็ใส่ในส่วนที่เหลือนะครับคือ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็อาจสิยืนยากแน่นะครับเพราะว่า พื้นมัน บ่ส่ำกันนะครับเป็นดินแข็งนะครับที่เอาดินเข้าใหม่นะครับ สิลำบากแน่ครับ เหลืออีกก้อนหนึ่งนะครับที่ใส่ฝั่งนี้ ก็อัดไว้นะครับในช่วงที่มันมีนะครับ ฟางเพราะว่า ถ้าถึงช่วงที่ บ่แม่นหน้ามันนะครับหน้าฟางเฟียงเรานี่ครับ ก็สิแพงแหน่นะครับก็ บางเที่ยก็ถูกสามก้อนร้อยนะครับแต่อันนี้เราประหยัดแหน่นะครับ ถ้า พร้อมขนส่งเลยก็ยี่สิบห้าบาทนะครับตอนนี้ นะครับ ถ้าเป็นของเรานี่น่าสิประมาณสิบแปดบาทนะครับ เป็นเฟียงเราเอง จ้างเฉพาะค่าอัดนะครับ ก็เซฟลงไปนะครับ พอได้เคี้ยวเอื้องนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ กินเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับเรา ทุกเทื่อก็ให้แล้วก็เก็บเชือกนะครับที่มัด เฟียงนะครับสิมีอยู่ ก้อนละสองเส้นนะครับเก็บไปไว้เพื่อได้ใช้งานนะครับอย่างอื่น แต่บางหม้องก็ให้เป็นแบบ หมักนะครับ เฟียงหมักใส่กับ กากน้ำตาลนะครับแล้วแต่สูตรครับ บ่เคยลองนะครับ <laughs> อันนี้เราก็ เคยกินแต่แบบนี้นะครับ ว่างัวเราบ่เคยกิน ตั้งแต่แรกนะครับ นี่เศษซุมที่เหลือออกมานะครับ เที่ยก็ ตักเอาข้างบนนะครับไปให้งัวอีกนะครับ ส่วนข้างล่างมันเป็นเศษ อาจสิ เอ่อไล่ยุงตอนกลางคืนนะครับ ก็มีส่วนข้างนอกนะครับ เพราะว่าถ้าไว้ข้างนอกหลายนะครับ ที่บ่อยู่ในรางนะครับ มันก็สิ เหยียบนะครับ เหยียบย่ำ ถิ้มไปซื่อนะครับ ถ้าอยู่ในรางเราก็พอ เหี่ยจากปากแล้วมันก็ยังกินได้ต่อนะครับ ชุดแรกส่วนหลายก็สิเป็น งัวที่ให้ลูก เอ่อหลายรุ่นแล้วนะครับ ชุดแรก เป็นชุดใหญ่นะครับ